ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ OHLINS นะครับ เป็นเป็นชุด kit สำหรับ
Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ ผมโย Dr.Bike นะครับ อันนี้ก็บอย Dr.Bike นะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ rare item นะจาก OHLINS นะครับ มาโชว์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม ครับก็รุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่น ศูนย์สองสอง นะครับผมสำหรับรถ Harley Davidson นะครับผมตัว Street Glide นะครับผมแล้วก็ Road King แล้วก็ Electra Glide นะครับผมก็ภายในของเราก็จะมีนะครับผมมีอะไรบ้างครับบอย มี
มีคู่มือมีสติกเกอร์ครับ
คู่มือ
แล้วก็ใบรับประกันครับ
ใบรับประกันนะครับ แล้วก็จะมีบูชนะครับที่แถมมาอยู่ภายในกล่องนะครับ ผมมีบูชนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมีโช้คนะฮะโช้คอันนี้ก็เป็นโช้คเดิมๆมาเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะครับ ผมปรับสปริง preload สปริงนะครับผมครับนะครับนี่นะครับจะจะกันเลยนะครับผม อันนี้คือของแท้ของฮาร์เลย์นะครับผมไอของ OHLINS นะครับผมครับครับสำหรับราคาชุดนี้นะครับ ราคาพิเศษนะครับผมเป็นตัว HD ศูนย์สองสอง นะครับ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมสุดยอดครับอีกหนึ่ง rare item นะครับผมจากผลิตภัณฑ์ของ OHLINS นะครับผมก็วันนี้เราก็มาเปิดกล่องมาดูแล้วกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม
อืมมี
ครับ ก็จะมีนี่นะครับ ก็นะครับ ข้างในเราเปิดมาปุ๊บก็จะเจอนะครับผม ก็คู่มือครับผมคู่มือนะครับผมก็เป็นรุ่น HD ศูนย์สี่สี่ นะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังนี่ก็จะมีสติกเกอร์แท้จาก OHLINS นะครับผม แล้วก็ชุดบูชต่างๆนะครับผมครับโอเค แล้วเดี๋ยว
ก็จะมีอย่างครับ มีในนี้จะมีใบรับประกันนะครับใช่ใบรับประกัน
มารับประกันนะครับผม อันนี้ก็ได้ครับนี่ก็ได้ตัวอย่างเนาะ
ใช่ อันนี้ของ ก็คืออันนี้เราทำมาให้ดูเป็นอันใหญ่นะครับ ก็คือจะต้องมีตาตาปั๊มของ
ของ Dr.Bike ด้วยนะครับผมจา Dr.Bike ด้วย
ใช่ ถึงจะรับประกันที่สมบูรณ์นะครับก็คือ
ครับผม
จะมีส่วนของโรงงานที่ต้องส่งคืนบริษัทนะครับ แล้วก็ส่วนของลูกค้านะครับ ส่วนนี้ลูกค้าต้องเก็บไว้รับประกันสองปีนะครับ ที่เกิดจากการใช้งานนะครับ ไม่ได้เกิดจากไปไปล้มมาอะไรมาอย่างเงี้ยครับ ถ้าการใช้งานมีมีมีปัญหาก็ส่งเคลมที่ร้านได้เลยครับ เพราะมีใบมีตาประทับแล้ว
ครับผม ฟรีเลยใช่ไหมครับฟรีเลยใช่ไหมครับฟรีแล้วนะ
ใช่ครับประกันสองปีฟรีครับ
นะครับผมครับแล้วก็ไปดูข้างในต่อไปนะครับผมก็มีอะไรบ้างอ่ะครับก็เปิดมาแล้วก็จะเจอโช้คนะครับผมชุดโช้คชุดนี้ก็จะพิเศษกว่าชุดของศูนย์สองสองนะครับผมก็จะมีพวกเอ่อเป็น sub tank เนาะแล้วมีอะไรต่อบ้างครับบอย
อืม ครับ มีปรับได้สามจุดนะครับ ก็คือมี
ครับผม
rebound มี compression แล้วก็มี preload นะครับ ก็คือแล้วอีกอย่างก็คือจะปรับความสูงต่ำได้นะครับตัวนี้
สูงต่ำโอเคครับผม
ครับ
ได้ครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นขาจับ
ต่อเลยครับ
sub tank นะครับ งานของ OHLINS เลย สวยๆเลย
ครับผม ก็ยังมีครับยังมีนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีชุดยึดจับ sub tank นะครับผมชุดยึดจับ sub tank นะครับก็ยึดอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องมือพิเศษอีกตัวนะฮะสำหรับตัว ตัวนี้นะฮะ
ปรับปรับ preload ครับ
ปรับ preload สปริงนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผม
แล้วก็ ที่สำคัญครับจะมีตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ OHLINS นะครับ เป็นเป็นชุด kit สำหรับจับ sub tank สำหรับรุ่น HD ศูนย์สี่ สี่ นะครับ อันนี้เป็นของแท้ OHLINS นะครับ จะมี ตรงนี้ครับมีโลโก้ OHLINS อยู่ ซึ่งใช้สำหรับใช่ครับสำหรับจับกับตัวสีทองตรงนี้เลย
อ๋อมีโลโก้นะ ครับผมตัว
จับได้เลย
ตัวยึด
ใช่ครับ
sub tank นะครับผม
นี่ครับตาม
อันนี้รู้สึกจะเบามากเลยนะฮะชุดนี้ของ OHLINS จะเบามากเลย
จะเป็นตามรูปนี้นะครับ
นะครับผม อ๋อยึดตามรูปในนี้เลยนะครับผมนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ข้างในนี่ในกล่องนี้ก็จะมีพวกน็อตนะครับยึดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็บูทต่างๆนะครับผมแล้วก็แคมรัดอะไรพวกนี้นะครับ ครับ มีมากมายอยู่ในนี้เลย
สำหรับตัว HD ศูนย์สี่ นะครับ ราคา ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวชุด kit สี่พันเก้าร้อยเก้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ครับผม ก็รวมทั้งชุดนะครับผมก็ไม่เกิน ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับผม
อ่า แล้วก็ตัวนี้มีคนจองแล้วนะครับ ตัวนี้
ครับผมก็มี
เป็นครับ
ชุดนี้ก็มีคนจองเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นคุณแจ็คนะครับผมประธานกลุ่มของ เอช ดี บี นะครับผมก็ได้จองไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาชุดนี้ฮะไปติดตั้งที่ Dr.Bike สาขาปฏิมนูธรรมนะครับผมครับ
อ่า แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ยังพอมีนะครับ
ก็
ติดต่อมาได้นะครับ ยังมี
ครับ
รับติดตั้งได้อีกนะครับ
ครับเอาวันนี้ก็พวกผมทั้งสองก็ฝาก Dr.Bike Dr.Bike ไว้ด้วยนะครับผมว่าโอเคถ้ามีอะไรก็ Think of Bike Think of Dr.Bike นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด เจ็ด หก สาม แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ บี ไอ เค อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมหรือ ไลน์ at Dr.Bike ครับผมแล้วก็พบกับพวกเราทั้งสองใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ